สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงหนังสือที่มีชื่อว่า Atomic Habits: An Easy and Proven Way to Build Good Habits and Break Bad Ones นะคะ ก็คือนิสัยเล็กๆที่เปลี่ยนชีวิตได้ วิธีง่ายๆ และพิสูจน์แล้วในการสร้างนิสัยที่ดีและเลิกนิสัยที่ไม่ดีนั่นเองค่ะ ชื่อภาษาไทยนะคะ เพราะชีวิตดีขึ้นได้ทุกวันจากนิสัยเล็กๆ ผู้แต่งนะคะ เจมส์ เคลียร์นะคะ เขาเป็นนักเขียน นักพูด และนักคิด ที่เชี่ยวชาญเรื่องการสร้างนิสัยและการพัฒนาประสิทธิภาพส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ ปีที่ตีพิมพ์ครั้งแรกนะคะ ปี 2018 ค่ะ สำนักพิมพ์ต้นฉบับก็คือสำนักพิมพ์เอเวอรี่เป็นimprint แบรนด์ย่อยของ Penguin Random House นะคะ สำนักพิมพ์ใหญ่ของอเมริกา สำนักพิมพ์ภาษาไทยนะคะ ชื่อสำนักพิมพ์ว่า วีเลนนะคะ ความยาวของหนังสือหรือว่าหน้าหนังสือนี้ก็อยู่ประมาณ 320 หน้าค่ะ เนื้อหาโดยสรุปนะคะ หนังสือเล่มนี้อธิบายว่าการเปลี่ยนชีวิตเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องใหญ่ แค่การสร้างการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ ซ้ำๆทุกวันก็พอ เจมส์ เคลียร์เรียกแนวคิดนี้ว่า 1% better every day นะคะ ก็คือดีขึ้นวันละ 1% ซึ่งเมื่อสะสมไปเรื่อยๆเนี่ย ผลลัพธ์ก็จะทวีคูณขึ้นอย่างมหาศาลเลยนะคะ ต่อไปนะคะกรอบแนวคิดสำคัญนะคะ 1 วงจรชีวิต Habit Loop ก็คือวงจรพฤติกรรมนั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วย 4 ขั้นตอนนะคะ ก็คือ 1 Cue ก็คือสัญญาณการกระตุ้นนะคะ 2 Craving ก็คือความอยากหรือว่าแรงดึงดูดนั่นเองค่ะ 3 Response การตอบสนองหรือว่าการกระทำ 4 Reward ก็คือรางวัลค่ะ 2 กฎ 4 ข้อในการสร้างและเลิกนิสัย Four Laws of Behavior Change ก็คือกฎ 4 ข้อของการเปลี่ยนพฤติกรรมนั่นเองค่ะ อย่างแรกนะคะ Make it obvious นะคะทำให้เห็นอย่างชัดเจน อย่างที่ 2 นะคะ Make it attractive ก็คือทำให้น่าดึงดูด อย่างที่ 3 นะคะ Make it easy นะคะทำให้ง่าย อย่างที่ 4 นะคะ Make it satisfying ก็คือทำให้รู้สึกพอใจ 3 แนวคิดเรื่อง identity based habit นะคือ นิสัยที่ตั้งอยู่บนตัวตน คือการสร้างนิสัยโดยผูกเข้ากับตัวตนนั่นเองค่ะ Identity ก็คืออัตลักษณ์ของเรา เช่น ไม่ใช่ฉันไม่อยากวิ่งมาราธอน I want to run a marathon แต่เป็นฉันคือคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ I am a person who exercises regularly. ต่อไปนะคะเป็นเทคนิคที่นำไปใช้ได้จริงนะคะ อย่างแรกนี้ habit stacking การโหลดนิสัยต่อพฤติกรรมใหม่กับพฤติกรรมเดิม เช่น หลังดื่มกาแฟ อ่านหนังสือหนึ่งหน้า อย่างที่สองนะคะ 2 minute rule กฎ 2 นาที เริ่มจากสิ่งที่ทำได้ใน 2 นาที เช่น อยากอ่านหนังสือก็เริ่มด้วยแค่เปิดอ่าน 2 นาทีนั่นเองค่ะ Environment Design การออกแบบสิ่งแวดล้อมทำให้สิ่งรอบตัวสนับสนุน เช่น การอยากกินผักก็วางไว้ตรงหน้า อยากทำอะไรก็แค่วางไว้ตรงหน้านั่นเองค่ะ อย่างที่ 4 นะคะ Habit Tracker ตัวติดตามนิสัย เวลาทำอะไรสำเร็จก็ให้เราติ๊กหรือว่าทำเครื่องหมายเวลาเราทำสำเร็จนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาที่จุดเด่นจุดด้อยกันเลยนะคะ จุดเด่นเนี่ยอ่านง่าย มีตัวอย่างชัดเจน มีวิธีปฏิบัติได้จริง นำแนวคิดวิทยาศาสตร์มาบอกเล่าแบบเข้าใจง่ายนะคะ ส่วนจุดด้อยนะคะ หลายแนวคิดนี้ไม่ได้ใหม่ทั้งหมด เช่น Habit Loop วงจรนิสัยนะคะ เคยถูกพูดถึงแล้วใน The Power of Habit พลังแห่งนิสัยนั่นเอง ส่วนตัวอย่างเป็นบริบทของฝรั่งเยอะนะคะ อาจจะต้องปรับให้เข้ากับชีวิตประจำวันของเราเอง ถ้าใครชอบหนังสือพวกวิชาการหนักๆ อาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแนวแบบ how to how to วิธีทำมากกว่างานวิชาการค่ะ สิ่งที่ปรับใช้ได้จริงนะคะ เริ่มนิสัยเล็กๆ เช่นอ่านหนังสือ 5 นาที แทนที่จะตั้งเป็นเป้าใหญ่ เลิกพฤติกรรมไม่ดี เช่น เล่นมือถือก่อนนอน ทำให้มันยากและไม่น่าดึงดูด เช่น เอามือถือไปชาร์จนอกห้อง ใช้วิธีแนวคิดแบบกำหนดตัวตนใหม่ เช่น ฉันคือคนที่รักสุขภาพและสร้างนิสัยที่สอดคล้อง มองความสำเร็จเป็นผลของระบบ System ก็คือกระบวนการไม่ใช่การฮึดสู้ครั้งเดียวนั่นเองค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ